สวัสดีครับอยู่กับช่องดำซิ่งดินระเบิดนี่เปลี่ยนแผนแล้วครับ เปลี่ยนแผนโดยเอาไมโครลงไป โอ้ทางมันแคบนะพี่น้อง ลงไปข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง นี่เขาจะทำกันแบบไหน นี่ครับกองเชียร์ไทยมุง ขาประจำอยู่แล้ว ตารถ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  อ๋อหมุนหมุนหมุน ยังหาวิธียังไม่ได้นะครับนี่เอาไมโครลงไปตัวหนึ่ง อ้าวนี่ช่องไหนมาครับนี่ ช่องไหนครับนี่
ดำดำคลีนครับ
ไม่ใช่ไอช่องสองพ่อลูกบ่
อ๋อ
<laughs> เอ้ ตำกรีนครับ
อ๋อไปเอาดินออก
เอาทำไมได้รู้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุอะไรเนี่ย
อ๋อ
ต้องสัมภาษณ์ช่องดังก่อน
ทางตรงเลยครับหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งประสานงาน
รายงาน
นี่วิ่งมาจากบ้านกวดนะครับสิบนาทีถึง
สิบนาที
อ่า
ผมรีบมาครับ
รีบมา
ข่าวมันดังครับ
อ่า
ข่าวเยอะดังมากข่าวดังข่าวดัง
ผมกะว่าจะทำข่าวคนเดียวนะนี่มีสองช่องมาเร็วเหลือเกิน
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ตัดข่าวข่าวคนเดียวเลย
ว่าจะทำข่าวคนเดียวนี่
เนี่ยฝนตก ดำซิ่งดินระเบิดหยุดวิ่งได้แล้ว
เออ หยุดไม่ได้
อ๋อหยุดไม่ได้ใช่ไหม
ทางงวดเยอะ
อ๋อ พักพัก
เอา
ขอให้ปลอดภัยครับ
เอายังไงนี่พี่น้องหมุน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  เออหมุนทางแคบไปผลักทางโน้นมา ไอ้ทางนี้ดึงไอ้ทางโน้นผลักได้อยู่
หลับไม่ได้หรอกเดี๋ยวสไลด์ลงสระ
เออ
นี่เป็นทีมงานมงคลฟาร์ม
มงคลฟาร์ม
ทีมงานฝรั่ง เห็นนะแซมถ้าไม่มีต้นนี้คว่ำเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่มีต้นสักสักเนี่ย
คว่ำเลย
คว่ำเลยครับอันนี้ ต้น ต้นสู้ชีวิตเอาไว้ ก็ไม่เสียหายเยอะเท่าไหร่ อืมดีดีดีมันไม่โดนเสาไฟฟ้าด้วย
ใช่ใช่ นู่น รถไถมาอีกตัวแล้วไม่โคเอาไม่ได้เดี๋ยวรถไถจัดเอง
ไอ้จัดอีก
อ่า
ตัวทั้งสองตัวเอาไม่ได้
เขาไม่กล้าแจ้งแต่ย้วยกลัวแต่ย้วยชก
อ๋อก็จะย่อยช็อก
อ่า
ช็อกเหรอ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ตัวผมว่าจะไปเที่ยว
นี่ มาทั้งครอบครัวเลย
อ่ะอ่ะ
นี่ ดูครับมาด้วยกันแต่ทักทายกันเหมือนมาไม่ได้มาด้วยกันยังไงไม่รู้
เหมือนไม่มาได้มาด้วยกัน
เอ๊ะ แปลกจริงเลยครอบครัวนี้
ครอบครัวเฮฮาปาร์ตี้ครับ
อ๋อ <laughs>
กลางร่ม
เอามาดูต้นลากหน่อยพี่น้อง ลากยังไงโอ้ตะตุ้ง โอ้ เอาคนเดียวเลยตัวนี่
เอาคนเดียวเลยบ่
เอามือไม่โคนึไปไหนล่ะ
อ๋อไปดึงรถไถ
โอ้
ฝั่งนู้นจะตก
อ๋ออันนี้จะขึ้นมาคืนแล้ว
อ๋อเขาเขามาดึง
โอ้ เอาถอย
ช่วยดึง
เอา จับมือกันหน่อย
นี่ไม่ใช่
จับมือกันก่อน ว่าจะดึงกันยังไง เอาเอาเอาขึ้นมา เอาเว้ยถอยหลังถอยหลังเว้ย ถอยไปถอยไป เออ อันตราย เอา อึบอึบ ไปเลยไปเลย เอ้ยพอพอ ไปดึงรถไถเลยอ่ะนู่น นู่นยางแตกพี่น้อง เจอลวด เดินไปเดี๋ยวมันขาดเอง ต้องเอาไปปะยางก่อนพี่น้องนี่เหยียบลวดลวดน้ำเขา เออ บอกเลยเอ้ยจอดเลยวันนี้เลิกไม่ดีแล้วจอดเลย
จอดเลยครับ
เออ บอยทน เดินเลย
จอดจอดจอดนี่หาหนูมากิน
เอาละ ก็นูสองตัวน่ะมันไม่กิน <laughs> เอา เลิกไม่ดีแล้วพี่น้องจอดก่อนวันนี้ไม่ต้องทำแล้วงาน นี่มาดูทีมงานครับมาเป็นกำลังใจให้เขา อ่ะปลอดภัย ดีนะครับหัวไม่ไปตำต้นสะเดา ถ้าหัวไปตำต้นสะเดานี่หมดเยอะเลย อันนี้หัวก็น่าจะเป็นข้างฝ่ายซ้ายข้างซ้าย นะครับน่าจะมีปัญหานิดหน่อย เอาเตรียมการแล้วพี่น้องคอยดูว่ามันจะ ยังไง เอาไมโครสองตัว แคทนะครับใช้แคท น่าจะไปอยู่ครับไมโครสองตัวแล้ว เอา เอามาดูพี่น้อง ลุ้นระทึก ในการกู้เอามาเลยมาเลยมาแล้วดึงมา มันยังอีกเนาะทางนี้ เอา มาแล้วฮึบฮึบ
ไม่กระบะไปเหมือนเลยว่ะ
อ๋อ โอ้ยบุ๊บยังไงก็เจอโซ่เลยเนาะ โซ่มันดึงอ่ะเนาะ
เยอะเลยไหม ครับลุกเลยครับ ดึงยังไงเนี่ย หัวมัน แต่หัวมันไม่เท่าไหร่หรอกจริง
ดึงถอยหลังเลย
พอดีเราพี่ ถอยหลังขึ้นเลยบอก
อ่า
คันนึงก็ไปยุงตรงนู้น
ไอตัวนู้นไปยุ่งนู้นไอ้นี่ดึงถอยหลังเลย
ออกเด้อออกเด้อ
เอาพี่น้อง เอา ดึงมาห้วย อยู่อยู่ใกล้อาจารย์ห้วย ดึงเลยดึงเลยไอ้ห่วมลงไป ดึงมาดึงมา ดึงมาเลย เราไปประคองพวงมาลัยด้วยแหละ เอา ดึงมาเลยห้วยดึงมา ดึงมาเลยดึงมาเลย เออดึงมาเลยยกยกด้วยยกยกด้วย ยกยกขึ้นยกยกขึ้น เออเอามาแล้วพี่น้อง นี่ อ่ะถอยเลยถอยเลยยาวเลย โอ้ไม่บุบนะครับทางนี้ไม่บุบเท่าไหร่ เอ้ยคน ฟังผมอะไรนะ พอ นี่ โอ้ถือว่าโชคยังดีอยู่นะครับนี่ หัวไม่บุบนะครับไม่บุบ โอ้โหตามตะแคงนี่บุบนิดเดียวเนาะ กระจกก็ไม่มีแตกนะครับ อ๋อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับปลอดภัยแล้ว เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับมงคลฟาร์มหรือว่าป๋าย้วยของเรา ปลอดภัยแล้วครับ สวัสดีครับ